คนที่ภูมิใจไม่แพ้เจ้าของปริญญาก็ต้องครอบครัวของคุณอั้มอธิชาติชุมนานนท์ที่มาพร้อมหน้าพร้อมตากันหมดนะคะทั้งญาติญาติคุณแม่และคู่ชีวิตแหมคนนี้ปริญญาใจหรือเปล่านะคะคุณนัทบิเรียค่ะเพราะนี่คือการใส่ชุดครุยครั้งแรกและปริญญาใบแรกของพระเอกวัย สามสิบเก้า ปีนะคะที่ได้รับยกย่องประกาศเกียรติคุณจากสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะมอบปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์จากชีวิตนอกจอนะคะที่ทำประโยชน์มากมายเหลือเกินให้แก่สังคมและศาสนาด้วยค่ะ
ต้องไปใช้ชั่วคราวตรงนู้นก่อนแล้วค่อยออกมาใช้
ทางวัดเราณเวลานี้เราขอไม่รับเป็นเงินหรือเป็นปัจจัยใดๆ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสะพานบุญส่งต่อความช่วยเหลือนะคะ
ถ้ามีกำลังทรัพย์น้อยก็ขอให้รวบรวมกันมาแล้ว
ทุนการศึกษาห้องสมุดในถิ่นห่างไกล
รวมเงินกันมาแล้วซื้อเป็นโลงเป็นสิ่งของ
สร้างศาสนสถานหรือการสนับสนุนห้องปฏิบัติ
เพื่อที่เราจะได้ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน
ก็ต้องบอกว่าได้เห็น
การคอมพิวเตอร์และทุนแก่นิสิตวิทยาลัยสงฆ์ค่ะ
เริ่มจากเห็นลุงต่อยแหละในคลิปว่าแบบเออยังมีคนที่เสียชีวิตอยู่เยอะใช่ไหมครับเราก็เลยลองรวบรวมกันว่าเอ๊ะ
ที่พูดมาเนี่ยไม่ถึงครึ่งนะคุณผู้ชม คุณอ้ำเขาทำเยอะกว่านี้เยอะเลยค่ะ
วันนี้เรารวบรวมอะไรได้บ้างผมก็เลยมีเพื่อนๆหลายคนฝากมาครับเป็นกำลังใจให้กับลุงต่อยนะครับ
และสิ่งที่ทำเนี่ยไม่ได้ทำแค่คนเดียวนะจ๊ะเพราะยังไงก็ถือว่าบทบาทของตัวเองอ่ะคือส่วนเชื่อมนะคะสิ่งที่ควรให้แก่สังคมด้วยล่ะค่ะ อีกคนที่รับปริญญาพร้อมกันแต่ว่าคนละสาขานะคะคือคุณเอไชยามิตรชัยคนนี้นี่เองว่างเว้นจากงานพิธีกรก็มารับปริญญาพุทธศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพระพุทธศาสนานะคะดำเนินชีวิตในแบบที่นำแนวทางหลักธรรมที่บ่มเพาะจากวัดสระแก้วหรือย้อนไปตั้งแต่ยังเป็นลิเกเด็กนู่นเลยล่ะค่ะเอามาปรับใช้กับชีวิตตลอดนะคะจนมาสู่การทำรายการโทรทัศน์เกือบสี่ปีต่อเนื่องแล้วแล้วก็ได้บอกเล่าความทุกข์ร้อนของชีวิตผู้คนหลากหลายจริงๆนะคะไปฟังเสียงทั้งสองท่านหน่อยค่ะว่ามีแนวทางการใช้ชีวิตยังไงค่ะ
พี่โชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะ แล้วมาเจอกับกัลยาณมิตร หนูรู้ไหมว่ารายการเนี่ย ไม่ใช่แต่แค่ตัวพี่ที่เป็นพิธีกรนะ น้องๆที่ไป search ข้อมูลนะเขาไปเจอกันนะไป search ข้อมูลบางบ้านไม่มีข้าวจะหุงกิน โถเขาเรี่ยไรเงินกันนะ แล้วก็ซื้อข้าวให้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันมันเป็นอะไรที่แบบ เป็นธรรมะจัดสรรจริงๆว่าเฮ้ยเราได้ทำรายการที่ที่ที่ตรงกับใจเราจริง ๆ ไม่คาดไม่ฝันว่าเราจะได้ได้ได้ทำมันมีโอกาสช่วยเหลือคนที่อยู่ตรงหน้า
พี่ทำลงไปเพื่ออะไรล่ะ พี่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง พี่ทำเพื่อมองว่า แล้วใครล่ะที่จะได้รับ ผู้คนศาสนาพื้นที่แผ่นดิน ครอบครัวเราก็ได้ความสุขใจอย่างเช่นวันนี้ จริงๆ <coughs> บอกได้เลยว่าตอนเรียนไม่ได้ปริญญาอย่างที่ตั้งใจ วันนี้ ถือว่าเป็นวันที่เราได้ให้ครอบครัวเขาได้ดีใจว่าเออวันหนึ่งเนี่ย เขาได้มางานรับปริญญาเรา แล้วก็หลายๆคนก็ช่วยสนับสนุนเรา เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าปริญญาอันนี้เนี่ย มันไม่ใช่ของผม <coughs> มันคือของทุกๆคน ผมมีคนที่อยู่เบื้องหลังมากมายไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ซึ่งครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง คุณนัทเองภรรยาเอง คือถ้าผมไม่สละเวลาส่วนตัว ไปทำสิ่งอื่นได้เนี่ย มันก็คงไม่เกิด
ตอนนี้ยังไม่มีแผนนะคะ เป็นทางการว่าจะเดินหน้าโครงการบุญอะไรกันต่ออีก แต่ว่ากับงานในวงการบันเทิงเนี่ยมีแน่นอนในฐานะผู้จัดละครของคุณอั้มอธิชาติ มีโปรเจกต์อยู่ในใจเหมือนกันนะคะ ที่อยากพูดถึงเรื่องราวทางพุทธศิลป์ คิดว่าเริ่มลงตัวเปิดเผยได้ต้นปีหน้านี้ละค่ะ สอง